จูงกะสวัสดีจ้ะกระหม่อมกระแม่บุรีรัมย์โมติเทยนะจ๊ะบางปูนจ้าไงในนมหบโบละหงบางปูนโบละหงดะนุ่มเวงเหมือนอังไงนี่ มันโบเองเต็งไงนี่ติ้งจ้ะบางปูน พามากินตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บแซ่บ มันนี่พามากินตำบักหุ่งด้วยจ้ะกระปุ่นเจ้าด้วยจ้ะ ไก่ย่างด้วยจ้ะพี่น้องจ้าผักกับผักกาดด้วยจ้ะผักกันจองบักเขือ ผักกะหล่ำพี่น้อง ตำปูปลาร้าด้วยจ้ะพี่น้องจ้าตำปูปลาร้าด้วยจ้ามื้อนี้มา มากินตำกับตำปูปลาร้าน้ำสาวกับแม่บุรีรัมย์ด้วยจ้ะพี่น้องโอ้ยคืออยากเผ็ดๆพี่น้องจ้า ว่าแล้วมา อ้วนน่ะลืมอีกแล้ว ก่อนจะกินก่อนจะรับประทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวขแมบุรีรัมย์นำด้วยจ้า ขอบคุณพี่น้องทั้งในประเทศและนอกประเทศนำด้วยจ้าพี่น้องจ้ามา มากินน้ำกันพี่น้องแซ่บ <laughs> กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง ว่าแล้วก็ได้ข้าวปุ้นด้วยจ้ะ เส้นนุ่มเหนียวนุ่มเลยจ้ะพี่น้องจ้ามา แซ่บพี่น้อง หาเสียงแล้วก็แซ่บเลยพี่น้อง มา นะพี่น้องว้าย ใส่มือโลดจ้ะมันจังสิแซ่บ แนวมันแซ่บพี่น้องจ้า นะ เส้นยาวยาวคัก น้องจ้าแซ่บ ผักกาดใบงามงามพี่น้องลอง ตำบักหุ่งนี่ กินยามใดยามใดก็แซ่บ มื้อนี้ตำปูปลาร้า ไม่ได้ตำเองจ้ะไปซื้อมาแต่ตลาด พอดีมันสายแล้วนะ สายแล้ว โอ้ย ซื้อกินซื้อเอาโลดมื้อนี้ <laughs> แซ่บคือเก่าดอกพี่น้องจ้ะ แซ่บคือเก่าจ้ะ มาคำใหญ่ๆ อืม สั่งเขาเจ้าว่าเผ็ดๆโอ้เผ็ดอีหลี สะใจ ซื้อยามใดก็แซ่บ นะพี่น้องน่องไก่ น่องใหญ่ๆจ้ะ มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียว นะตื่มเบิด อืม เมื่อวานนี่ฝนตกจ้ะ อืม เช้ามาหนาว บ่ายมาตก อ้อฝน อากาศน่ะ แปลกๆอีหลีจ้ะ โอ้ เหนียวนุ่ม มะเขือมาเป็นลูกโลดจ้ะ อืมอ่อนๆ กัดโลด แนวมันสิแซ่บ <laughs> นะพี่น้องจ๋ามากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่ได้ผักสะเดามาเลยจ้ะเอ้ยเว้าผิด ผักชะอม ตำบักหุ่งต้องกินกับผักกะอม จั่งสิแซ่บพี่น้อง หืม อ่า อืม น้ำหูน้ำตาไหล เผ็ดหลาย ตำข้าวปุ้นเนี่ย เผ็ดๆอะนะจั่งแซ่บพี่น้อง ว่าบ่โอ้ยบ่ายๆจั่งซี้ได้ตำบักหุ่งแซ่บเลยจ้ะ โอ้เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลเลยจ้ะ โจะมากเลย สะใจอีหลี แม่ค้า สุดยอดแล้วแม่ค้า โอ้หูน้ำตาไหลพี่น้อง ร้องไห้เลยบัดนี้ จังมากเลย แซ่บ กินแบบนี้แหละจ้ะมันจั่งส่วงพี่น้อง ง่วงง่วงมาจัด คักหลาย สะบัดน้ำจักหน่อย หยังน้อให้ คนน้อย อืม แก้เผ็ดก่อนพี่น้อง เผ็ดหลาย เออ ตำบักหุ่งมื้อนี้ ตำบักหุงปูปลาร้าพี่น้องจ๋าเอ้ย พี่น้องจ๋ามื้อนี้ตำบักหุงปูปลาร้านะจ้า ข้าวปุ้นซาวแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าเผ็ดมากมายเลยจ้ะ แซ่บ สะใจอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า ดีที่มีน่องไก่จ้ะพี่น้องจ๋าสั่นว้ายแล้วโลดเลยจ้ะเผ็ดอีหลีจ้ะสุดยอดแล้วจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าฝากพ่อแม่พี่น้องนำนำเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวขะแมบุรีรัมย์ไปแล้วเด้อจ้า จุงกะสวัสดีจ้า เผ็ด